สวัสดีครับผมก้องช่อง 9Dee คลิปนี้ อยู่ที่คลองข้างวัดศรีษะจระเข้ใหญ่ อยู่ที่ อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ก็ มี บรรยากาศความเป็นธรรมชาติแล้วก็มีต้นไม้ ที่เป็นต้นไม้พื้นถิ่น มี น้ำสายน้ำไหลแล้วก็ปลาผุดอยู่ตลอดแนว ลำคลองเลย บริเวณลำคลองก็จะประมาณ ด้านบนขวามือนี่ก็ จะเป็นวัด ศรีษะจระเข้ใหญ่ ศรีษะจระเข้ใหญ่ก็จะมี ต้นไม้บริเวณนี้เป็นที่นั่งพักผ่อนนั่งเล่นให้อาหารปลาให้อะไรสำหรับ คนที่แวะมาที่วัดนี่ บริเวณนี้ก็จะมีต้นกระโดนนี่ต้นกระโดน หลายต้นเลย แล้วก็มีลูก ร่วง เต็มพื้น เป็น ลูกกระโดน ลูกกระโดนที่ร่วง เต็มพื้น เป็นลูกกระโดน ต้นกระโดนก็คือไอ้ผักกระโดนที่ เราจะได้ยินคุ้นเคยกันนี่แหละก็คือยอดกินได้ กินได้ เนี่ย ก็จะเป็นบรรยากาศริมคลองแล้วก็จะมี บริเวณที่ เป็น พระอุโบสถหรือโบสถ์ เนี่ย ขณะที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่นี่ฮะฝนตก นะ นี่ ก็จะ ฝนลงไม่ปล่อยๆแล้ว พอดี ไปที่ละที่อื่นมาแล้วก็ ขับรถผ่านมาทางนี้จะกลับบ้าน ก็เลย เห็นวัดก็เลยแวะเข้ามา เยี่ยมชมดูว่า มี สถานที่ เป็นอย่างไรบ้างข้างในก็ โอเคนะเป็นวัดที่อยู่ อำเภอบางเสาธง บรรยากาศรอบข้างนี่ก็จะมีแต่บ่อปลาสลิดทั้งนั้นแถวๆนี้นะเลี้ยงปลากัน แล้วก็อากาศเป็นธรรมชาติร่มรื่นดี มีลมพัดตอนนี้ขณะนี้ก็ ฝนกำลังลงเม็ดเริ่ม ลงเม็ดแล้วผมต้องหาที่หลบ เข้า เข้ารถก่อน เพราะว่า เดี๋ยวจะมีปัญหา โอเคก็ ตัดคลิปตรงนี้ก่อนก็คือ ตรงนี้คือวัดศรีษะจระเข้ใหญ่ อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ ถ้ามาในซอยนี้เขาเรียกว่าซอยวัดบัวโรย ซอยวัดบัวโรย ก็วิ่งผ่านมาทางนี้ก็ออกทะลุไปหลายหลายที่ได้เหมือนกัน แต่มันต้องคนรู้จักทางหน่อย ถึงจะซิกแซกซิกแซกทะลุไปได้หลายที่หลายทางเลยนะเป็นทางลัดได้แต่โค้งเยอะโค้งเยอะมาก ข้างทางก็จะมีบ่อปลาทั้งนั้นเลย บริเวณนี้ โอเคก็ประมาณนี้ หลบฝนก่อน